สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เรากลับมาแล้ว โอ้โห หายไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยอะ คือวันเนี้ยเราวางแผนว่าเราจะมาสร้างฟาร์มตกปลา เพราะว่าฟาร์มตกปลาของเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วไหมครับ แต่ว่าอ่ะ ก็คือเนี่ย เราเราเอาโน้ตบล็อกมาเปลี่ยนมันก็ใช้ไม่ได้อะ ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาทำฟาร์มตกปลากันใหม่อะ แต่ก่อนอื่นเราจะพาไปชมสิ่งนี้กันก่อน เอ้ยเดี๋ยว เออ ดี โรงแรมของเรา เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างที่จะเปลืองทรัพยากรมาก เพราะว่ามีแต่เหล็ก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 ล้วนๆเลย ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอโทษทุกคนเลยนะที่เราแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เพราะว่าช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยว่างเลย เพราะว่าติดกิจกรรมเนาะ เป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนอะ ก็คือมีกิจกรรมอะไรก็เหมาหมด เออ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิปเลย แต่ตอนนี้ก็มีเวลาก็มาทำคลิปหน่อยก็ได้ แต่จะเป็นคลิปดอง เออ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆแหละ เพราะว่ามันก็น่าจะไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเราทำไฟล์ที่เราสร้างไอเนี่ยที่เราอัดหน้าจอหาย มีแต่ไฟล์อัดมุมสูงก็เลยเอามาใช้ในการ ประกอบคลิปอะ โรงแรมของเราตอนนี้ถึงประมาณยังไม่ถึงครึ่งทางเลยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ก็ได้เป็นกำแพงแล้วในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นแล้วอะ แล้วก็ขาดในส่วนของ ข้างหน้าหน้ากับหลังเออกำแพงได้แล้วใช่ไหม ก็คือตอนเนี้ยทรัพยากรที่เรามีค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้ว เหล็กก็คือแบบหมดเลยเกลี้ยงเลยเกลี้ยงหมดเลย คือไม่มีเหลือแล้วเหล็กอะเหล็กนี่คือเราต้อง เอ เอฟ เค ใหม่หมดเลย เหล็กที่เราตุนไว้ก็คือเอามาทำกำแพง <laughs> ก็คือแบบมันต้องขิงความรวยไว้ก่อนอ่ะก็คือเรามีเหล็กเยอะเราก็เลยใช้เหล็กในการทำกำแพง เหล็กถามว่าหายากไหมก็ไม่ได้หายากหรอก แต่เรามันมันก็แบบมาเยอะนะ เรา เอ เอฟ เค tier สองฟาร์มมันเลยเยอะกว่าปกติ อ่า ก็เป็นอะไรที่ดีนะ ที่เรามีเหล็กเยอะขนาดนี้เราได้เอามาถลุงเล่นๆ <laughs> ดี อุ้ย ตอนแรกเราคิดว่ามันจะออกมาแบบโล่งๆนะ แต่จริงๆ เออ มันก็สวยดีเหมือนกัน เป็นกำแพงแบบ เขาเรียกว่าอะไร เล่น layer กับ deepslate นิดนึง อ่า ก็สวยๆ ใช้ได้ ได้เวลาดัดแปลงฟาร์มตกปลากันแล้ว ก็จะบอกว่า เราน่าจะหาสมุด enchant จากฟาร์มตกปลาได้แหละ ก็คือ จะพูดยังไงดีอะเราขี้เกียจมาทำร้านค้าวิลเลเจอร์ไง ก็เลยเออเดี๋ยวหาจากฟาร์มตกปลาไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเวอร์ชันหน้าค่อยหาจาก วิลเลเจอร์ แต่สุดท้ายเราก็ต้องทำร้านค้าวิลเลเจอร์อยู่ดีไหม เพราะว่าเราต้องทำของอาชีพอื่นด้วย เดี๋ยวก็จะเป็นฟาร์มตกปลาเก่าของเราที่ใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนมาเล่นใน คอมแทนอะในโทรศัพท์ก็ ในโทรศัพท์กับในคอมเนี่ยมันจะเป็นคนละรูปแบบกัน เพราะว่ามันใช้เมาส์กด ไม่เหมือนใช้มือกด อะ เราจะลองทำแบบนี้ดูอะ นี่ด้วยเออ แล้วก็ trapdoor ตรงนี้อะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น note block ปึ๊บ อ่า ที่ไววุบมา ปึ๊บ เราขาด string โอ้ my god มาแล้วมาแล้ว ดูซิว่าจะใช้งานได้ไหม วางน้ำก่อนปึ๊บ อ่ะ จากนั้นก็ ลองดู redstone แล้วก็ string เชื่อมปึ๊บ อ่า เบ็ดตกปลา มา สภาพก็คือเน่ามากเบ็ดตกปลานี้ เอฟ เค อย่างนี้เหรอ น่าจะไม่ถูกนะ เราต้องทำยังไงดี หาจุดเล็งยากมากอะ ชิปเหรอ เอ ผลสรุปก็คือมันเหมือนใช้ไม่ได้อะ โอ้โห ตายเลยอย่างงี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา หาอย่างอื่นทำดีกว่าใน อี พี นี้ นานแล้วนะที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปลงเหมืองให้ดูอะ ปึ๊บ อ่า ดูสิ โอ้โห ขุดไปอย่างไกล ก็คือเราอะเบื้องหลังของการเล่นซีรีส์ Minecraft ชีวิตรอดอะ เรามาขุดเหมืองตลอดเลยนะ คือแบบขุดเยอะมาก โอเค เอาท็อตใส่ไปก่อน ท็อตที่ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมันจะเปลืองกระเป๋า แล้วก็ของที่ไม่ได้ใช้ก็ใส่ให้เรียบร้อยกล่อง อ่ะ ใส่กล่องให้หมด เราจะไปขุดเหมืองกันนะ โอเค เราจะมาขุดเหมืองกันเลยนะ วิธีการขุดเหมืองที่เราใช้เนี่ยจะเป็นการขุดเหมืองแบบก้างปลานะ อ่ะ เป็นการขุดเหมืองแบบคลาสสิกที่สุดเลย เป็นวิธีที่เราชอบมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือแบบไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายกับ monster สองก็คือเน้นชิลๆ ไม่แบบไม่ต้องไป fight อะไรอย่างเงี้ย คือดีอ่ะ ถึงแม้มันจะไม่เจอสมบัติก็เถอะ แต่มันก็ดีอ่ะสำหรับเราเราชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้แร่เยอะขึ้นไง เพราะว่าแบบแร่ตามผนังถ้ำอะไรเงี้ยมันมีน้อยมาก เออ อัปเดตใหม่อ่ะ แร่ตามผนังตามผนังถ้ำมันมีน้อย แต่ถ้าเกิดเราขุดอย่างเงี้ยมันจะได้แร่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า อ่า ก็เป็นอะไรที่ดี อุ้ย ประเดิมมาด้วยทองเหรอ มาเลยจ้ะ ประเดิมมาด้วยทอง ปึ๊บ อ่า จากนั้นก็ขุดต่อไปเลย ช่วงที่เราไม่ลงคลิปเนี่ย เราอยากลงมากเลยนะ แต่เราลงไม่ได้จริงๆ เรามีธุระอ่ะ ตอนนี้ก็มาแล้ว ท่านผู้ชมบอกพูดกี่รอบแล้ว <laughs> ก็อยากพูดซ้ำ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คือเราจะบอกว่าเราอ่ะ หาเหล็กมาจากไหนเยอะแยะ ก็คือฟาร์มเหล็กเนี่ยแหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าแบบ เฮ้ย พี่เอาเหล็กมาจากไหน ก็ฟาร์มเหล็กเนี่ยแหละจ้ะ เอ เอฟ เค ถ้าเกิดเรามีพวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย การ เอ เอฟ เค ก็จะง่ายหน่อย ไม่เหมือนในโทรศัพท์ ถ้าโทรศัพท์เนี่ยมันจะเสี่ยงว่าสภาพของโทรศัพท์เรามันจะแบบไม่ดีไง เออ เราก็เลยตัดสินใจเล่นบนโน้ตบุ๊กดีกว่า อ่า ชัวร์กว่า โอเค เราเจอ redstone อ่ะ เราก็ขุดเลย redstone เนี่ยเป็นแร่ที่เราต้องการมากที่สุดเลยตอนเนี้ย เป็นแร่ที่แบบอยากตุนไว้เยอะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเอาชีวิตรอด ส่วนเรื่องของเพชรเนี่ย ก็ ก็แบบ ถ้าเกิดเจอก็ดีใจอ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ ไม่เจอก็ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยดูสิ ดูอุปกรณ์เราสิ เรายังต้องมีเพชรอีกเหรอ <laughs> เรายังต้องมีเพชรอีกเหรอ ดูอุปกรณ์เราสิ เป็น netherite ขนาดเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองขุดนานมากเลยนะ ยังไม่เจออะไรเลย ก็คือนานเกินไปไหม จะบอกว่าการขุดเหมืองใน Minecraft Bedrock ก็จะเป็นอะไรที่ยากกว่า Java มากเลยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถถือท็อตมือซ้ายได้ ก็เป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยในการเลื่อนเมาส์ เลื่อนเมาส์ ปักท็อตอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากให้แบบถือของมือซ้ายได้มากเลย แต่อนาคตอะต้องมีแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ถือของมือซ้ายอะ เพราะว่าขนาด trapdoor อะที่ว่ายน้ำบนบกอะยังมีแล้วเลยอ่ะ มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเหมือนจาว่า นี่ปิดให้เรียบร้อย เออ โอเค ขุดต่อเลยจ้า จะบอกว่าการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดสไตล์เราเนี่ยก็คือเป็นการเล่นแบบไม่ใช่ speedrun อ่ะ เป็นการเล่นแบบธรรมดาธรรมดา ต้องไปดูคนอื่นเขาเล่นเก่งกว่าเราอีก เราไม่ได้เก่งอะไรเลย เราเป็นแบบพวกกากที่อยากทำคลิปเฉยๆ ดูสิ ของแบบของเราก็ไม่ได้เยอะนะ ถือว่ากลางๆนะของเราอะ เอาจริงๆของเราถือว่ากลางๆนะ ถ้าเกิดมาอยู่ในเปิดมาดูใน world เราอะมาเปิดกล่องดูอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีความเยอะนะ ถือว่าเป็นระดับกลางๆ ถ้าเกิดของเยอะมันต้องแบบคนอื่นเขา เช่นแบบพวกพี่เมอรัสอะไรอย่างเงี้ย ของเขาเยอะจริงอันนั้นอะ แต่เราอะเป็นพวกที่แบบของกลางๆอะ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ค่อยมีเวลามาฟาร์มด้วยแหละ เออ redstone มามาเลยจ้ะ redstone ปึ๊บ redstone โอเค หมดละ เราไม่เจอเพชรเลยตั้งแต่ขุดมา เจอแต่พวก redstone กับทองแค่นี้ ไม่เจอเพชรเลยอะ การเก็บพืชที่ถูกวิธีก็คือการใช้ fortune ในการเก็บ บอกเลยว่าไถมันมาก กินเยอะๆนะ จะได้เป็นเนื้อวัวให้ฉัน <laughs> ชั่วจริงๆ ไปครับ สอนให้คนเป็นคนชั่ว จึ๊บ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 อ่ะ ให้อาหารวัว เร็วๆ มากินกันเยอะๆนะจ๊ะ จะได้โตไวๆ ลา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  เบียว โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาลงให้ดูว่าโรงแรมเราถึงไหนแล้ว ขออนุญาตฟาร์มของก่อนนะ ตอนนี้ของหมด หมดสต็อกแล้วเรียบร้อย